เอากระเป๋าไปไหนลูก ฮะ ไปไหนคะ ไปโรงเรียนปะ ใช่ ร้องไห้ไหมลูก ไม่ร้องหรอกเนาะ แล้วเดี๋ยวแม่มารับนะ อยู่ได้ปะ หืมแก้มแตกหมดแล้วน้องถา ไปโรงเรียนนะ ไปเล่นกับเพื่อนนะพี่มิว พี่มิวอยู่ อืม เออพี่มิวเรียกพี่มิวยัง
อ่าไปอยู่กับพี่มิวเนี่ย
ไหนพี่มิวน้องถามาแล้ว
อ๋อมิวสิกมิวสิกรู้น้องไหมคะ
เออ
เออ
เป็นญาติน้องมิว
นะ อ่าไหนน้องถานอนไหนลูกหนูไปนอนกอดหมีงูนไป ไป ไปนอนที่นอนเร็ว
มานอนที่นอนไหมคะ
ไป
มา มานอนที่นอนมา
ไปนอน
เอ ออันนี้ห้องหนูนะ
นอนเอเอเร็ว
เออเห็นคุณแม่บอกว่ากินได้นอนได้เนี่ย
เออมาเนี่ย
ก็คือมีนมให้เขาก็นอนเองใช่ไหมคะ
ใช่
นี่น้องพี่นะ